เคลื่อนไหวล่าสุดปิ่น เก็จมณี เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ ชาวเน็ตได้ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เป็นเรื่องราวความรักของคุณปิ่น เก็จมณี และคุณเจเจตริน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าถูกจับตามองในความสัมพันธ์สำหรับคู่รักเจเจตรินและปิ่น เก็จมณี หลังมีข่าวลือว่าทั้งคู่ได้เซ็นใบหย่ากันแล้ว แถมฝ่ายหญิงยังมีการเปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลเดิม พิชัยรณรงค์สงคราม ล่าสุดปิ่นเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมอีกครั้ง โพสต์คลิปวิดีโอนั่งเล่นกับแมวตัวโปรด ขณะที่ใบหน้าของเจ้าตัวมีรอยยิ้มจางๆ ให้ได้เห็นพร้อมกับส่งเพลง บี โอ เค ของ Baker Greg และระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า บี โอ เค ทำเอาหลายคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ